ชบ
เพิ่นบอกว่าวันนี้วันที่สิบเดือนสิบจะหยิบจับอะไรก็ขอให้มีแต่เป็นเงินเป็นทองสาธุอายิโนโมโตะ
ครับ <laughs> ไป ผมเบิ่งคลิปกันของคุณลุงถนอมนะครับเพิ่นเอาออกมามือช่วงก่อนเขารายการก่อนที่ฮอดรายการเฮา
ครับ ครับ อ๋อคุณลุงถนอมอ่อนเจ็ดพลบ่
นะครับหลวงพ่อนะครับสะเดาะเคราะห์อยู่สระบุรีนะครับ
ครับผม
คอยว่าคนคนนั้นนี่สิมีเคราะห์มากกว่าคน ครับผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุดนะครับขนตากับหัวนะครับโกนเบิดแล้วครับพี่น้องครับ
<laughs> อ่า
<laughs> ขนตาก็ไม่
<laughs> อ่ะ
นะครับหัวกะลกเบิดแล้วครับหลวงพ่อพ่นไฟเลยนะครับเออเฮ็ดพิสดารมากนะครับหลวงพ่อนะครับ
ครับผม บทไป เป็นพิสดาร นะครับบอกคุณถนอมจะไปไกลเด็ดขาดเด้อแต่สำหรับมันก็ยังถือบ่ยั่งอยู่ผมก็ได้อ่ะเข้ามาเบิ่งคลิปกันนี่ครับคลิปบุญตานะครับปู่องค์องค์ย่าแห่งลุ่มน้ำโขงเขามีคลิปพร้อมเลย
<laughs> ครับ
นะครับถ้ามีเสียงกับปล่อยเสียงมาเลยครับถ้าบ่มีเสียงผมก็สิบรรยายไปถือว่าเป็นคลิปมหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำโขงนะครับพระธาตุล่าหนองนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ
อือฮึ
เขาไม่กล้ามองลงไปในน้ำเพราะคนขับเรือเขากลัวเขาก็บอกว่าท่านมาแรงมากๆนะครับเพื่อนบอกว่าท่านมาแรงมากๆเขากับบ่รู้ว่าเป็นไผ
ครับ นี่นี่อยู่เทิงเรือนะครับคณะที่เทิงเรือนี่ก็ถ่ายคลิปลงไปในน้ำนะครับกับบ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำวนหรือว่าสิ่งมหัศจรรย์นะครับเนี่ยแต่ว่าโดยความเชื่อว่าปู่ย่านะครับเป็น
นะครับ ครับ
พญานาคพ่อใหญ่จ่าพง
ครับครับ จากเงินค่าจ้างเรือ วันละแปดร้อยบาทวันนั้นคนขับเรือเขากลัวมากเขาเขาแทบจะไม่บอกว่าเอาราคาเท่าไหร่แล้วแต่จะให้
อืม
เขาย่าน
ครับผม
อันนี้ก็คือภาพที่เขานำมาให้เบิ่งกันถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันปลาคอใหญ่ขึ้นที่ตัวใหญ่ปานนั้นว่าซั่นว่าถ้าเป็นน้ำวนมันก็ต้องหมุนหลุนจุนหลุนจุนจังซี่
ครับ นี่ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับอันนี้ให้ดูด้วยวิจารณญาณของตัวท่านเอง
ครับผม
เราจะไม่บอกว่าเป็นอะไรเพราะเราก็เห็นเหมือนกับท่าน
อืมอันนี้สิมีคนลงไปเฮ็ดบอหรือไม่นะครับครับบ่มีฮะ
ถ้ามันข่อยเด้อจ้าเถาะ
เออ
ขนาดเบิ้งจังซี่ขนชิงข่อยสแตนอัพพิษผมมันสนทิลุกไหม
ครับผมพี่น้องชาวเรือเดินเรือข้ามฟากสิฮู้ดีนะครับเออเพิ่นก็เลยอุทานขึ้นมาว่าท่านมาแรงมากนะครับเพิ่นก็ขึ้นมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นซื่อๆนี่ละ
ครับผม ครับผม ถ้ามันข่อยก็สิยกมือปรับเลยโอ้สาธุนะกันลูกหลานเฮ็ดอิหยังผิดไปก็ขออโทษขออภัยเด้อปู่ย่าเด้ออย่าเฮ็ดให้เห็นต่อแต่เฮ็ดให้ร้อยเงินองค์ลงมาเต็มเรือจังสิสิขอบคุณอีกเทื่อนึงเลยละข่อย
ครับ อืม ครับ น่านะครับมีคลิปดีๆก็เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอันนี้ก็คลิปคือกันนะครับพี่น้องครับต่อไปนี้คลิปเตือนภัยประชาชนนะครับชาวเน็ตเพิ่นก็แชร์นะครับว่าไอ้หนุ่มโรคจิตนี่ไปด้อมๆมองๆนะครับอยู่ในห้องน้ำห้วยมาขึ้นหนองตวงบุรีรัมย์จะละเหรอ
ครับผม ข่อยว่าเบิ่งไปข่อยว่าเที่ยวแรกว่าเป็นโต้งบุรีรัมย์มันเบิ่งไปมาห่วยบ่แม่นไป
<laughs> ครับ ยังกลางคืนว่าซั่นเพิ่นว่าเวลากลางคืนนะพ่อใหญ่จานี่เบิ่งเบิ่ง
ภาพนี่บรรยายเลยจ้าทอเนี่ย
ครับผมเบิ่งเอาพี่น้องครับเออ
เห็นผู้ยิ่งยางเขาเพิ่นยางน้ำก้นเขา
ครับขอความเพิ่นก็ระบุว่าฝากเตือนด้วยนะคะว่าซั่น สาวๆทั้งหลายเวลาเข้าห้องน้ำปั๊มตอนกลางคืนนะครับเพื่อนเราเจอโรคจิตแอบตามเข้าไปที่นะครับแล้วก็ที่เพื่อนๆสิไปนั่งเงี้ยวเนี่ยครับเพื่อนก็กรี๊ดดังขึ้นมาเลยครับมีคนไปแอบมองเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า ถือกล้องไปพร้อมเลยจ้าเถอะ
เออเนี่ยเนี่ยให้บอยจ้า
ถือพี่น้องสังเกตนะพอเอาไปบ่มีคนเข้าไปห้องแม่หญิงครับเข้าไปห้องผู้หญิงแล้วก็สีหมอบได้ครับเนี่ย
ครับ ครับ เออ
อันนี้บ่ท่านหมอบครับแต่ว่ากล้องเนี่ยตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้องวิดีโอมากกว่าถ้าเป็นกล้องแพบเขาสิเห็นแสงแฟลชนะครับแต่ตั้งแล้วก้มแล้วครับก้มแล้วก้มแล้วแล้วนี่กำลังจะท้ายกล้องแล้วครับพี่น้องครับ
จอบแล้ว
ปึ๊บเรียบร้อยผมมั่นใจผมเดาเอานะครับปั๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วมือมีกล้องนะครับพี่น้องอยู่ในมือมีกล้องบาดนี้ยางของหน้าผู้ชายเสยตีลูกเสย
ครับผมอันนี้คือ
เสยตุยเลย
กล้องวงจรเพิ่นจับภาพไว้ท่านนะจับภาพได้นะครับ
จับภาพได้ของของของทางปั๊มน้ำมัน
ครับ
นะครับแต่ว่าหมอนี่ถือกล้องไปน้ำมือซ้ายที่ถือกล้อง
ครับ
ย่างเข้าไปพอเห็นคนเด้เพิ่นหยิบหมอบเข้าไปพอไปปั๊บปั๊บว่ามาบอกคือยังเจ้าของเห็นเด้พอข่อยได้เบิ่งข่าวนี่มาแล้ว
ครับ ห้องน้ำสาธารณะมันสิห่างจากพื้นประมาณยี่สิบเซนครับพี่น้องครับห่างจากพื้นยี่สิบเซนมันสิเห็นช่วงขานะครับห้องน้ำว่าจะเป็นห้องน้ำตามห้างหรือห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันมันสิบ่มีทิศคือห้องน้ำบ้านเจ้าของนะครับ
นะครับ ครับ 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 ครับผม
นั่งกระตุ้มเอานะครับระมัดระวังนะครับพี่น้องอาจจะมีสิ่งปลอมแปลงแปลงปลอมนะครับมาถ่ายนี่ละ
ครับ <laughs> สิ่งแปลกปลอม
ครับผมให้ระวังนะครับห้องน้ำสาธารณะอีหยังก็เกิดขึ้นได้พ่อใหญ่จาครับ
ครับผม แม่นกันว่าเรื่องคลิปคลิปเนี่ยข่อยกระย่านอยู่ข่อยย่านคลิปข่อยจักมือใดข่อยสิหัวออกมาสิเนี่ยถ้าคลิปข่อยหัวออกมาเนี่ยงุดก็ยุดเถอะวะ
ครับ ครับผม
<laughs> ชิดซ้ายเลยเห็นปะ
ครับเมื่อวานนี้นะครับหลังจากเข้าได้โฆษณาสินค้าบูสกายครับพี่น้องครับหลังจากจบรายการแล้วนะครับพี่น้องประชาชนเพิ่นเบิ่งลูกอีสานอยู่นะครับกระสวนทางกับผมขึ้นมาเพิ่นบอกว่าดูรายการจ่าจบแล้วก็เลยมาซื้อของนะครับเพิ่นอ่าขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนที่สนับสนุนนะครับ
อืม ครับ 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 อีหลีแล้วนะจ๊ะต่อบอกตรงๆบอกง่ายๆอันนี้คือเปิดใจเลย
ครับ ครับ
ผงซักผ้าใสในโลกนี้มันก็สูสีกันหมดล่ะ
ครับ
พอๆกันดีหมดทุกกันแต่ว่าพี่น้องเพิ่นซื้อด้วยใจ
ครับผม
นะครับกูต้องการไปซื้อฟ้าวันใหม่
ครับ
ซื้อต้องการที่ซื้อบูสกายเพราะหยังเพราะว่าหักคนในบูสกาย
ครับ
เออผู้ลังคนโอ้หักพ่อใหญ่อภิสิทธิ์หักพ่อใหญ่กำนันก็โสมองใส่บูสกายหมดโสใส่ฟ้าวันใหม่หมดเพราะฉะนั้นนะครับฟ้าวันใหม่สิอยู่ได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง
ครับ ครับ
ที่จะมาอุดหนุนพวกเขาพวกเขาบ่อยากขอเงินพี่น้องซื้อโอนเข้าบัญชีพวกเขาบ่เฮ็ดครับ
ครับผม
แต่พวกเขาต้องมีของมาแลกนะครับบ่เสียเงินเขาก็บ่อยากได้เงินคือกันเพราะฉะนั้นเขาบ่เอาเปรียบพี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเพิ่นก็บ่อยากเอาเปรียบเพิ่นก็รู้ตนผู้ลางคนซื้อแล้วบ่เอาเงินทอนก็มีเด้จ้าเถอะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องขอขอบคุณแทนช่องฟ้าวันใหม่
ครับ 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 ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าเขาเสื้อสายล่อฟ้าเสื้อบูสกาย
ครับ
มีแต่เสื้องามๆเด้
ครับตัว
นะครับมีหลากหลายสินค้าของพวกเขา
ตัวที่ผมใส่อยู่นี่ก็สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ
ครับผม อันนี้ของก่อยนี่ร้อยห้าสิบบาทถึกๆเนี่ยเนี่ยอันนี้ร้อยห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นพี่น้องโทรเข้ามาสั่งจองได้ศูนย์สองสามศูนย์แปด
ครับผม ครับ
ศูนย์ห้าห้าห้า
ครับ
แล้วก็ร่วมจัดรายการกับพวกเขา เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม นะครับพี่น้องมีน้ำใจกับพวกเขาพวกเขากับบ่ลืมบุญคุณของพี่น้องประชาชนอยากให้บูสกายอยากให้ฟ้าวันใหม่ยืนหยัดเชียงข้างกับพี่น้องประชาชนต่อไปพี่น้องก็ต้องเบิ่งเอาสนับสนุนเราก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ครับ อืมนะครับซื้อห้าร้อยนะครับไม่คิดค่าส่งนะครับส่งให้เลยสั่งซื้อบ่จะเป็นข้าวสั่งยศ
ครับ ครับ
กาแฟบูสกายนะครับกาแฟบูสกายเนี่ยบ่อยากย่องว่ากาแฟฟ้าวันใหม่เออกาแฟฟ้าวันใหม่กาแฟบริษัทตัวเองนี้กินแล้วอร่อยมากนะครับกลมกล่อมนะครับเหมือนกับอยู่ในสวนกาแฟเองเลยโอ้ย
ครับ อืม ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นอยากให้เขาอยู่ได้พี่น้องอุดหนุนนะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันจิตลอยหลอลงทุกอย่างทุกแนว
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้พวกเขาหายไปจากหน้าจอต่อแม่นว่าเอาจ้าต่อว่า
แมนนะครับ
อย่าให้จอของฟ้าวันใหม่เป็นจอดำต่อครับพี่น้องครับเราไม่อยากได้ของฟรีๆเรามีสิ่งของที่มาแลกกับท่านครับ
ครับไปไสบ้านนี่ฮอดไสแล้ว
บัดนี้ข่อยไปคลิปปูยาบัดนี้เจ้าไปคลิปไผ่ของน้ำ
ครับ
เตือนน้ำเตือนภัยละดีเฮามาเบิ่งตรงนี้ก่อนจ้าถอเพิ่นบอกว่าฝนหลวงเร่งปฏิบัติการเพิ่มน้ำที่เขื่อนแม่วงนะครับดีได้ข่อยบ่อ่านเขื่อนแม่กวง <laughs>
<laughs>
แม่นบ่แม่นเขื่อนแม่วงหรือเขื่อนแม่กวงเนี่ยข่อยว่ามันเขื่อนแม่กวงมันบ่
ครับ ครับ
นะครับข่อยทันนิดตั้งแต่เขื่อนแม่วงเนี่ยเขื่อนแม่กวงมาซั่นว่าหลังพบปริมาณนะครับเขาน้อยขั้นวิกฤตเพิ่นบอกว่าท่าอากาศยานนะครับกองบิน สี่สิบเอ็ด อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือได้นำเครื่องบินสี่ลำจ้าเถาะ
ครับ
มาบรรทุกบรรทุกสารทำฝนหลวงนะครับขึ้นเทิงเครื่องบินปฏิบัติการฝนหลวงอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีเป้าหมายหลักก็เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนและก็ในอ่างเก็บน้ำนะครับเพราะมันสำคัญในจ้าเถาะเป็นอ่างสำคัญเป็นเขื่อนสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเก็บไว้ถ้าใส่ย้ำแรงย้ำฝนก็กักตวงกักน้ำไว้นะครับย้ำย้ำย้ำฮอนย้ำแรงก็เอาน้ำออกมาใส่
ครับ
แล้ววันนี้คุณสินชัยพึ่งตำบลนะครับนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือครับพี่น้องซึ่งมีพื้นที่ดำเนินการครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิบห้าจังหวัดภาคเหนือก็ได้มีการตั้งปฏิบัติการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดพิษณุโลกและก็จังหวัดตากนะครับเพิ่นก็ได้รับสั่งการจากนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ให้เร่งออกปฏิบัติการซอยเหลืออยู่ในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนหลักของภาคเหนือนะครับสำหรับการปฏิบัติการในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับเพิ่นก็ใส่เครื่องบินในการปฏิบัติการฝนหลวงจำนวนสี่ลำและก็บรรทุกสารฝนหลวงนะครับบรรทุกสารที่มาเห็ดฝนหลวงนี่แหละครับใส่โปรยห้อยมาจากเฮลิคอปเตอร์บ่ได้จ้าเถาะพอสารโปรยลงมาแล้วมันสิมากระทบกับความเย็น
ครับ ครับ
นะครับความเย็นก็คือการระเหิดของไอ้น้ำคือการระเหยการระเหิดนี่แหละครับ
อืม ครับ
ในที่สุดมันก็เลยกลายเป็นเฮ็ดให้เมฆเนี่ยตั้งก้อนเร็ว
อืม
มีความหนาเนี่ยสูงตกลงมาเป็นฝน
ครับผม
นะครับก็คือเขาทำลายป่าเนี่ยต้นไม้อย่างเช่นว่าล่ะมันก็สิเฮ็ดให้ฝนบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลแต่ถ้ามองไหนมีต้นไม้หลายๆแดดเผายังไม่เว้นเจ้าสังเกตบ่
ครับ ครับ <laughs> เออ
บัดนี้ไอ้น้ำมันมันนี่ฟดขึ้นทั้งฟ้าเลยเขาเรียกว่าการระเหยขึ้นไปทั้งฟ้า
ครับ ครับ
มันก็จะไปจับกลุ่มเป็นจับครับจับก้อนเป็นกลุ่ม
อืม
บาดนี้มันรับความเย็นแบกความเย็นมาหนักๆก็ไหวมันก็เลยตกลงมาเป็นฝนบาดนี้เขาก็อันนี้ก็คือสารเร่งเฮ็ดให้ฝนตกนั่นแหละจ้าเถาะ
อืม ครับผมนะครับ
ก็คือสารเร่งอุณหภูมินั่นแหละบอกง่ายๆโลดอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแล้ว
ครับ ตอนนี้ ฝนก็ตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาลพอใดนะครับพี่น้องครับส่วนมากมันสิมาตกตั้งแต่อยู่ใน ธนาคารธกสครับอยู่ในอำเภอเพราะว่าใบหน้าของพี่น้องโฉนดของพี่น้องมันสิอยู่น้ำอำเภอมันสิอยู่ในเมืองมันสิอยู่ธนาคารนะครับฝนมันก็ต้องตามโฉนดออกมานะครับพี่น้องครับสิสังเกตได้ง่ายๆนะครับ
แม่นบ่ อ่า
เป็นหยังทองให้ทองหน้าฝนจังบ่ไปตกเพราะว่ามันตามโฉนดเข้ามาในธนาคาร
อ่า พอเอามาจำนองจำนำหมดแล้ว
แม่นนะครับพี่น้องครับ
ประชาชนบ่มีอยู่มีกินนะครับก็ย้อนหยังบางคนก็ย้อนผู้ลังคนย้อนขี้ข้านแต่ผู้ลังคนขยัน
ครับ
แต่เพราะสภาพภูมิอากาศทำให้เขาเดือดร้อนทำให้เขาจนอันนี้มันก็แตกต่างกันออกไป
อืม ครับผมถ้าเฮามาไทยถอนโฉนดออกไปไว้กับเฮาฝนก็สิตกถูกต้องตามฤดูกาลคือกัน
ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก
แต่แต่แต่
ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า
ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และแหล่งน้ำตา
ถ้าหัวใจ
ตอบว่า
ของข้าคิดถึงแก้วตา
คิดถึงแก้วตา
จึงร้องไห้
จึงร้องไห้ แต่แต่แต่
แต่ละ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 
อบอบ
อับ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 
น้ำป่าเทือกเขาตะนาวสีแม่นบ่พญาจาเขาอ่านถึงบ่นี่เออ
แมนครับแต่แล้วสีแน่นอนเลย
ครับเพราะว่าแม่นนวสี
ถือกจนฟงวะ ฟงลงเลยถือกครับ
ไหลลงเมืองกาญนะครับไหลถึงเมืองกาญนะครับทะลักท่วมด่านมะขามเตี้ยนะครับพืชไร่เสียหายกว่า หนึ่งพัน ไร่นะครับไปเบิ่งความเสียหายของพี่น้องนะครับ
ครับ
นายชาญนะครับเสมสวัสดิ์นายอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า เมื่อช่วงเย็นวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาครับทางอำเภอด่านมะขามเตี้ยได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กรมน้ำจังหวัดราชบุรีนะครับว่าน้ำป่านี่ได้ไหลหลากมาจากเทือกเขาตะนาวศรีนะครับลงสู่แม่น้ำชีนะครับในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งหรือว่าสวนผึ้งนี่แหละครับพี่น้องจังหวัดราชบุรีนะครับราชบุรีเป็นจำนวนมากคาดว่ามวลน้ำจะมาถึงที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยในช่วงดึกของวันเดียวกันนะครับ
ครับ
พี่น้องก็ให้ระวังเด้อนะครับเพิ่นเตือนว่าน้ำกำลังสิมาแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากได้รับแจ้งนะครับก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่รวมทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารราบ ที่สามนะครับกองพันทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีนะครับผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ครับ
พิทักษ์การ พิทักษ์การนะครับมาช่วยกันเฝ้าระวังจนกระทั่งเวลาประมาณนะครับเกือบถึงเที่ยงคืนน้ำก็ได้มาตามนัดอิลีพยาจารย์นะครับ
<laughs> มาตามนัดหรือเปล่า
<laughs> ครับมวลน้ำจึงไหลมาถึงที่เอ่อมาถึงทำให้ปริมาณน้ำไหลถึงน้ำชีเอ่อบ่แม่นน้ำน้ำพาชีนะครับบ่แม่นไม่น้ำที่น้ำพาชีนะครับ
ครับผม
สูงประมาณสี่ถึงสี่สูงสูงประมาณถึงสี่เมตรสี่สิบเซนติเมตรทำเฮ็ดให้พื้นที่ปลูกการเกษตรนะครับที่อยู่ตามที่ลุ่มและก็ติดน้ำนะครับได้เสียหายนะครับเบื้องต้นนี่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะครับ
ครับ
ราษฎรได้รับความเดือดร้อนสี่สิบครัวเรือนนะครับและก็ถนนถูกน้ำขังหนึ่งสายข้อสะพานนะครับ บ้านท่าแย่นะครับหมู่ที่ห้าด่านมะขามเตี้ยถูกกระแสน้ำพัดไปเสียหายหนึ่งแห่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่พี่น้องก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับเฮาก็ให้กำลังใจนะครับ
ครับ
อุทกภัยนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับให้ระวัง
ครับ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยเขาเอิ้นอุทกภัยเห็นมั้ย
ครับ
ไฟไหม้นี่
รถดับเพลิง
เอิ้นเรียกรถดับเพลิงพวกเราก็ไฟไหม้เรียกอะไรเรียกรถดับเพลิงแหละนะสนอก
<laughs> ครับผม
ไฟไหม้เรียกอัคคีภัยถ้า
อืม
ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยอุทกภัย
ครับ
นะครับแต่
เมื่อวาน
คำนี้ศูนย์เนี่ยเห็นไหนต้องให้อภัย
<laughs> เมื่อวานนี่ผมร้องเพลงนะครับขายของได้ขายดีมากว่าซั่นเมื่อนี้พี่น้องอยากฟังบ่ว่าผมสิร้องให้เพลงนึงแต่ว่าคันจบรายการแล้วพี่น้องอยากมาซื้อคือเก่าเด้อ
ครับผม อืม อ่า ครับผม
นะครับผมสิร้องเพลงนี้ผมเคยร้องประจำมือถือของอาย
เจ้าสิร้องเพลงไหน
รับได้เป็นบางเวลา
รับได้เป็นบางเวลา
อย่าพาวทีมอายเด้อล่ะ
ไอเด้อลา
ต่อไปเด้
ยามน้องโทรมาอายบอกกล้ารับ
เมียนั่งอยู่เคียง
เมียนั่งอยู่เคียงอายเฝ้าปิดเสียงเครื่องโทรศัพท์
เหลือบเห็นเบื่อโชอยากรับ
กลัวเมียจับได้ไล่ทัน
มือใดอยู่บ้าน
หรือวัน
หรือวันอยู่ไกลพันยา
อยู่ใกล้พันยา เว้าแบบเปิดอกเลยว่า
เว้าแบบเปิดอกเลยว่าผู้หญิงโทรมาบ่รับทางนั้น
โทรมาบ่รับทางนั้น ปิดเครื่องชาร์จไฟ
หรืออาจเปิดไว้เลือกใช้แบบสั่น
พอระบบ
บ่รับสายก็ให้หูกัน
ก็ให้รู้กัน
ว่าไอ้นั้นอยู่ในอันตราย
ว่าไอ้นั้น อยู่ในอันตราย
ขอขอบพระคุณพี่น้องครับเมื่อนี้ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับฟ้าวันใหม่ลูกอีสานนะครับผม
ครับผม
วันจันทร์นะครับเก้าโมงสิบห้านาทีนะครับ
สิบห้า เราเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับ
ครับ
วันจันทร์เก้าโมงสิบห้าเจอกันจันทร์ถึงศุกร์แต่รีรันก็ในช่วงนั้นแหละ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับประมาณตีสี่คือเก่า
ครับเมื่อนี้อย่าเก็บอย่าไข่อย่าครับอย่าจนนะครับขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขีสุขขังสุขรังสุขารุสวัสดีคร
นะครับ สวัสดีครับ
ับ
เอ้ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น ถ้าปิดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนระอา ตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมกลมคือลูกกิ่งวนดิ่งแลนหาปากบ้าบ้าเป็นอย่างน้องมตัดเมื่อยมาวัดเจ็บแต่เข้ากำกำวัดสวงมา